สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมมาแนะนำรถขนาดเล็ก Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบหก นะครับ เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะครับผมด้านหน้าก็บ่งบอกในเรื่องของตัวรถสาย H นะครับ ก็คือสาย Honda นั่นเองนะครับ ก็มีในเรื่องของตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟโคมไฟหน้านะ แล้วก็จะได้ในตัวนี้เป็นตัว V จะได้ในเรื่องล้อแม็กล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับผม นะเดี๋ยวไปดูภายในกันตัวนี้อ่าก่อนถึงภายในจะมีตัว Smart Entry เดินเข้ามากดเปิดประตูได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไขกุญแจ กุญแจกุญแจจะเป็นแบบรีโมทนะครับรีโมทแบบนี้นะครับ คันนี้ก็คือการสตาร์ทรถก็จะเป็นแบบใช้ push start นะครับ นี่นะครับ พวงมาลัย Honda นะครับผมภายในเบาะเบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมนะครับ ตัดกับตัวคอนโซลคอนโซลจะเป็นสีดำนะ ไว้ง่ายเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคันนี้ใครหารถขนาดเล็กเครื่องพันห้าเนี่ยแนะนำให้เข้ามาดูเลยนะครับ เจ้าตระกูล Honda รถสวยเลยครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะลองมาลอง test ลองขับกันได้นะครับผมใครชอบตระกูล Honda เข้ามาดูกันได้เลยนะครับผมครับสวัสดีครับ